เพนตากอนวุ่น อดีตพลเอกหัวหน้าหน่วยฝึกนาวิกโยธินเสียชีวิตปริศนาคาหน่วยใหญ่สหรัฐ โยงไปตั้งศูนย์ยูเครน โดนรัสเซียโจมตีล่าสุด จากที่รัสเซียค่ะยังคงรุกสู่แนวหน้ายูเครนอย่างต่อเนื่องท่ามกลางการรายงานของชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐที่มีการส่งผู้เชี่ยวชาญทางทหารเข้ายูเครน โดยมีการจัดตั้งหน่วยแล้วก็ศูนย์เสนาธิการซึ่งปรากฏระดับนายทหารระดับสูงรวมการวางแผนการรบด้วยล่าสุดวันที่ 6 กรกฎาคมค่ะเว็บไซต์ท็อปวอร์มีการออกมาเปิดเผยว่าร่างของพลเอกนาวิกโยธินวิลเลียม เอฟ มอลเลนที่ 3 ซึ่งก็เกษียณอายุราชการแล้วถูกค้นพบค่ะที่ศูนย์การรบภาคพื้นดินทางอากาศของนาวิกโยธินใกล้กับ 29 Palm ศูนย์แห่งนี้ค่ะเป็นฐานทัพนาวิกโยธินที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐโดยมีพื้นที่รวมค่ะเกือบ 2,000 ตารางกิโลเมตร บุคลากรได้รับการฝึกฝนในทุกพื้นที่ของกิจกรรมนาวิกโยธินที่นี่ นอกจากนี้ยังมีหน่วยรบหลายหน่วยของนาวิกโยธินประจำการอยู่ที่ฐานทัพแห่งนี้ด้วย จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ นายพลเมาเลนดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยฝึกอบรมนาวิกโยธิน หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วเขาก็ทำงานให้กับบริษัทที่ปรึกษาโซนาตาซึ่งให้บริการเกี่ยวกับการทหารหลากหลายประเภท อย่างไรก็ตามยังไม่ทราบว่านายพลผู้นี้ไปอยู่ในอาณาเขตของสถานที่ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยสูงได้อย่างไร สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีการมาเยี่ยมอดีตเพื่อนร่วมงาน แต่ก็มีความเป็นไปได้อยู่ค่ะด้วยเหตุผลอื่นด้วย ซึ่งก็มีข้อมูลนะคะเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตของนายพลคนนี้ แต่ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการโจมตีล่าสุด สถานที่ของกองทัพยูเครนในภูมิภาคโอเดซา ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของจุดประจำการถาวรและศูนย์ฝึกอบรมของนาวิกโยธินยูเครน แม้ว่าสิ่งนี้จะมีความเกี่ยวข้องกัน แต่สหรัฐอเมริกาก็ไม่รับผิดชอบต่อการกระทำของนายพลผู้เกษียณอายุราชการอยู่ดี สถิติการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรของบุคลากรทางทหารของนาโตทำให้เราสรุปได้บางประการว่า การโจมตีของกองทัพรัสเซียมีความเข้มข้นและทันท่วงทีมากขึ้น นอกจากนี้เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมค่ะ ท็อปวอร์มีการระบุถึงสหประชาชาติ ตัดสินใจแสดงความกังวลเกี่ยวกับความยุติธรรมขัดแย้งทางอาวุธในยูเครน เมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริง ซึ่งเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติ มีจุดยืนที่สนับสนุนอเมริกาในประเด็นยูเครนในตอนแรก ถ้อยคำที่ปรากฏจากหนึ่งผู้อภิปรายของสหประชาชาติ จึงดูไม่น่าแปลกใจเลย นั่นคือคำแถลงของเดนิส ฟรานซิส ประธานสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติครั้งที่ 78 หรือที่เรียกว่าผู้แทนถาวรของตรินิแดดและโตเบโก ตามที่ฟรานซิสกล่าว สหประชาชาติหวังว่าความขัดแย้งทางอาวุธในยูเครนจะยุติลงในเดือนกันยายน ประเด็นเรื่องของการหารือการถอนทหารรัสเซียเป็นเรื่องสำคัญลำดับต้นๆของสหประชาชาติสำหรับฟรานซิสลืมไปว่ารัสเซียเป็นสมาชิกของสหประชาชาติด้วย และสำหรับรัสเซียประเด็นสำคัญคือเรื่องของการถอนทหารยูเครนออกจากดินแดนของภูมิภาคของรัสเซีย เช่นภูมิภาค LPR DPR เคอร์ซอน และก็ซาโปริเซีย โดยเหตุผลบางประการประธานสามัญใหญ่ไม่ได้ระบุถึง เช่น การถอนทหารอิสราเอลออกจากฉนวนกาซาที่ราบสูงโกลานและเวสต์แบงก์ การถอนทหารสหรัฐและตุรกีออกจากซีเรีย การถอนทหารฝรั่งเศสที่ยึดครองประเทศต่างๆในแอฟริกา